สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี น้องมะนะแล้วก็ เอฟ ซี นักแสดงของสาวน้อยสุขุสุคนเด้อจ้ะเด้อเสาร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกมื้อนี้ก็วันพฤหัสบดีนะคะ สิ่งที่เฮาจะต้องได้ร่วมมือร่วมใจกันก็คือการอ่าหยังก็กดไลค์กดแชร์ในเพลงฮักสาวรุ่นแม่บ่คะฮักสาวคราวแม่เนาะของบอสโจที่เพิ่นจะปล่อยเพลงออกไปมื้อนี้ในเวลาเก้านาฬิกาเด้อค่ะพี่น้องเด้อพร้อมกันสุขุสุคนให้กำลังใจบอสโจเพิ่นเนาะค่ะว่าผลงานเพลงที่จะออกมานี่สิเป็นจังไดให้ติดมาแรงเด้อค่ะติดมาแรงสิเกิดหยังขึ้นแน่ติดมาแรงก็เงาะน้อยเนาะค่ะแลนเงาะน้อยและแลนแม่นบ่คะแก้บนด้วยกันแลนอันที่สองก็คือเอมมี่เพิ่นก็สิล้างรถโชว์นะคะอีหลาน้อยเพิ่นก็บอกว่าสิมาเป็นผู้ถือสายยางให้ว่าซั่น <laughs> พวกเฮาก็เป็นผู้เบิงผู้ชมเนาะค่ะคุณครูแม่เหมียวก็กำลังจะเดินทางไปโรงเรียนนะคะขับรถนะคะก็บ่ได้หลายดอกลงทงว่อยๆนะคะผ่านบรรยากาศอ่าท้องทงของบ้านเฮาฝนบ่ตกค่ะพี่น้องเอ้ยสองมื้อก่อนมื้อวานมื้อก่อนนี่คือมื้อก่อนนี่คือฝนตกแล้วก็น้ำท่วมแต่ว่ามื้อนี้น่ะแดดแจ้งแวงสองมื้อแล้วได้พี่น้องเอ้ยนะคะก็ได้เบิ่งมีโอกาสได้เบิ่งหมอลำสบายใจสบายใจเนาะค่ะเพราะว่าอ่าเน็ตก็สิดีถ้าเกิดฝนอ่าฝนฝนบ่ตกก็อินเทอร์เน็ตอยู่บ้านก็สิดีเบิ่งก็สิบ่สะดุดเนาะค่ะ <laughs> ก็เฝ้ารอนะคะมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอีกสองมื้อนะคะเฮาก็จะเห็นมื้อเปิดวงแล้วนะคะเปิดวงว่าความยิ่งใหญ่อลังการที่พวกเฮากำลังสิรอคอยเบิ่งนี่สิเป็นแบบใดเห็นบักหลามานะน้อยซ้อมฮ้องเพลงก็โอ้ยเนาะค่ะเพลงใดเพิ่นก็ได้เพลงใดเพิ่นก็ได้ก็ลมหนาวมาลมหนาวมาจะสาวหายบ่เพลงนี่ก็ม่วนเนาะค่ะเนาะก็ลุ้นนำเพิ่นอยู่ย่านเพิ่นจำเพลงบ่ได้บาดนี้เพิ่นจำได้แล้วเนาะจำเนื้อจำหยังได้แล้วก็ฮ้องได้อย่างม่วนนะยิ่งใส่ชุดลงไปชุดหล่อๆแต่งตัวลงไปแฮ่งสิม่วนกว่าเก่าเด้เพราะว่าความรู้สึกของคนเฮาเวลาได้ได้ปฏิบัติอีหยังขึ้นมาเนาะได้ลงมือได้อ่าเอาจริงล่ะถึงเวลาเอาจริงหายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่ๆแล้วก็แสดงออกมานี่ก็สิออกมาแบบม่วนๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้ออยากเบิ่งว่าตอนเพิ่นแสดงอ่าเป็นหยังก็พระเอกน้อย <laughs> กุมารทั้งสี่เพิ่นสิออกมาเป็นแบบใดฮ้องลำเป็นแบบใดก็ตื่นเต้นเด้ค่ะพี่น้องเพราะมันเป็นครั้งแรกเนาะก็ว่ามันเจ้าของสิแสดงเองพุ่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะเออบ่ว่าจังซั่นแล้วก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันละย่างไผว่าได้ซื้อซื้อบ่เป็นก็ให้ลูกให้หลานซื้อให้เด้อคุณครูเหมียวก็เข้าไปนอนรอปูสาธาละล่ะเนาะในในช่องของเพิ่นก็ได้ก็อยากเบิ่งเนาะอยากเบิ่งว่าแต่ละคนสิได้ฮ้องเพลงหยังแสดงออกมาเป็นแบบใดใส่ชุดมื้อนี้รอบ่มื้อเปิดวงเออแต่ละคนนะคะจะมีพ่อยกแม่ยกหลายส่ำใดยังมาคือเก่าอยู่บ่สำหรับลาอุ๋งอิ๋งน่ะบ่ค่อยได้ห่วงเพิ่นดอกเนาะค่ะเพราะว่า เพิ่นออกงานทุกมื้อออกรายการออกหยังบ่อยๆ การ entertain ด้านหน้าเวทีของเพิ่นนี่โอ้สุดยอดอยู่แล้วเนาะค่ะเพราะว่ามีโอกาสได้ออกไปมินิคอนเสิร์ตไปออกสะเดิดแบนโอ้มันก็เลยเฮ็ดให้น้องได้พัฒนาการตัวเองขึ้นหลาย เพราะว่าเจอกันกับอ่าเพื่อนๆพี่ๆนั่นบอกพี่ๆส่วนใหญ่ก็เป็นพี่ๆเนาะค่ะที่เพิ่นฮ้องเพลงอยู่เทิงเวทีอีหล่าเฮาก็ได้แสดงผลงานออกมาชื่นชมชื่นชอบ เบิดทุกที่ทุกที่ที่ไปแสดงเนาะค่ะเมื่อคืนนี่ก็แสดงอยู่พังโคนสกลนครเนาะคุณครูก็บ่ได้ไปเพราะว่ามันก็ไกลเนาะค่ะเดินทางไปผู้เดียวก็บ่ไหวแต่ว่ามื้อใดอ่าวงใหญ่เนาะวงใหญ่เพิ่นมาอยู่สกลนครนี่ก็ต้องหาโอกาสส่วนหมู่ส่วนหมู่กวรพงษ์ <laughs> กลับบ้านไปเบิ่งหมอลำให้ได้เลยเนาะค่ะก็ท่าเบิ่งอยู่เด้ค่ะพี่น้องเอ้ยเฮาก็เบิ่งตามหยังก็กลุ่มอ่าที่เพิ่นออนไลน์ให้เฮาเบิ่งติดตามข่าวทุกมื้อทุกมื้อนะคะ เห็นความเคลื่อนไหวสุขุสุขคนแวะกินข้าวทางใดมื้อนี้ เอฟ ซี ซื้อหยังมาให้ เอฟ ซี ให้หยังเพิ่นแหน่นะคะอย่างน้องมานะก็ได้กินข้าวปุ้นแม่นบ่มีข้าวปุ้นมาได้ชุดเพชรสีชมพูมาอ่าได้หยังก็ไปซื้อรองเท้าแบบนี้นะคะ กินหมูกระทะจังซี่เห็นเบิดอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจพาแวะกินข้าวข้างทางเจอคนประสบอุบัติเหตุเฮาก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้ตลอดเส้นทาง แต่ว่าเว้าถึงว่าก็คือติดตามความเคลื่อนไหวตลอดเหมือนกันก็เป็นคนคนในครอบครัวเนาะค่ะเห็นความเคลื่อนไหวเป็นแบบใดแน่นอแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เฮ็ดกันซุมื้อซุมื้อคุณครูแม่เหมียวก็เชื่อว่าหมู่ก็สิคือกันนั่นล่ะนะคะมื้อนี้คุณครูมีอ่ามีงานประเมินอยู่โรงเรียนนะคะก็เดินทางไปก็อดใจบ่ได้ที่จะบ่ที่จะบ่ได้เว้าถึงหมอลำเนาะค่ะขับรถมาก็เอ้าตั้งกล้องไว้แล้วก็คุยไปนำกันกับหมู่เนาะค่ะเพราะว่ามันคล้ายๆกับว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเนาะหาหมู่เว้าหมู่คุยยามมื้อแลงก็ไลฟ์สดแหน่สิเนาะค่ะพอได้เว้าเรื่องราวหมอลำบางบางอย่างที่เฮาคลาดเคลื่อนไปหรือแบบบ่ได้เบิ่งสิเนาะไปทำงานทำการกลับมายามมื้อแลงก็มีคนมาให้กำลังใจเรื่อยๆเนาะค่ะให้กำลังใจเรื่อยๆสายเลือดอ่าสายเลือดการเป็นหมอลำก็เริ่มเข้ามาในร่างของเฮาก็มันก็เป็นความสุขอันหนึ่งเด้บ่สามารถปฏิเสธได้ยามกลางเว็นทำงานเมื่อยๆเนาะค่ะหรือว่าในช่วงทำงานเวลาพักเฮาก็มาเคลียร์โทรศัพท์มาเบิ่งคนที่เฮาชื่นชมชื่นชอบพอเป็นกำลังใจพอเป็นแรงใจเพราะว่าอิหยังก็อย่าเนาะค่ะคุมื้อนี้สิ่งสำคัญก็คือกำลังใจเฮาเห็นเด็กน้อยเด็กเล็กแสดงอย่างเช่นเงาะน้อยมาตกทงตกท่อแบบนี้บาดเจ็บนี่สินะค่ะก็โทรศัพท์หรือส่งข้อความหาเพิ่นเพิ่นก็โทรกลับมาหาคุณครูได้ว่าแม่จังซั่นแม่จังซี่เนาะค่ะเนาะพร้อมกับบ่าวคำลวงหมู่บ้านคุณครูบอกคุณครูบ่รู้จักน้องบ่าวคำลวงปานใดเด้อเดี๋ยวคุณครูจังสิคอยศึกษาไปทีละคนทีละคนเพราะว่าเวลาเฮาอยากรู้จักไผเฮาก็ต้องมีเรื่องราวของเพิ่นผู้จังสิคุยกันถึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะเห็นแล้วก็เอ่อทุกคนก็มีความตั้งใจนะคะตั้งใจก็สอนเพิ่นได้คุณครูก็สอนเพิ่นเด้อว่าให้เบิ่งเอาผู้ใดเป็นตัวอย่างที่ดีของเฮาเฮาก็เอาไปถือปฏิบัติ ให้ให้จำมื้อแรกที่เฮามาสมัครงานให้ได้ว่าเฮามาหยังเฮามาเพื่อหาเงินหาคำไปส่งให้พ่อให้แม่เฮาเฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นให้ได้ อย่าหาไปซื้อกินเล่นเที่ยวให้ม่วนแบบนั้นเนาะค่ะอย่าลืมคนที่อยู่เบื้องหลัง ที่รอคอยเฮาอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ก็คือคำสอนของคุณครูบอกอ่าทุกคนที่ยังเกาะที่ได้เข้ามาอ่ารู้จักกันกับคุณครูเนาะก็ก็สอนตามอ่าการเป็นผู้ใหญ่แน่การเป็นคุณครูแน่แล้วก็เกิดมาก่อนแน่เนาะค่ะเฮาก็จะรู้จักว่าอันใดดี อันใดถูกอันใดที่ควรปฏิบัติ อันใดบ่ควรปฏิบัติได้รับของผู้หยอกผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้กล่าวทักทายสวัสดีขอบคุณให้ติดปากไหว้ให้ติดมือเนาะค่ะนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องเฮ็ดเพราะว่ามันเป็นเสน่ห์เสน่ห์อ่าเบื้องต้นเลยเนาะค่ะที่เฮ็ดให้อ่าทุกคนเฮาเห็นแล้วก็สิน่าฮักน่าเป็นตาแพงเนาะค่ะนี่ก็คือสิ่งสิ่งเดียวที่เฮาสามารถเอ่ยกล่าวผ่านทางไกลได้เนาะค่ะเอ่ยกล่าวผ่านทางไกลได้เพราะฉะนั้นก็ฝากไปให้เด็กๆน้อยๆสุผู้สุคนเด้อติดตามหาฝันเจ้าของ ได้มีโอกาสได้ฝันแล้วก็เฮ็ดฝันให้มันเป็นจริงเนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็คือสิ่งดีๆที่คุณครูฝากไว้พ่อๆแม่ๆก็ให้กำลังใจเนาะอีกสองมื้อเนาะพ่อๆแม่ๆเนาะมื้อนี้เริ่มต้นการทำงานของเสาร์วันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืม อย่าลืมไปโหวตเพลงฮักสาวคราวแม่นะคะ ของบอสโจนะคะ ของบอสโจเพิ่นให้ติดหนึ่งมาแรงจังสิได้เห็นเงาะน้อยแลนจังสิได้เห็นเอมมี่ล้างรถเด้อค่ะเด้อให้กำลังใจเนาะเป็นสิ่งเดียวที่เฮาสามารถสนับสนุนของเพิ่นได้เนาะค่ะในฐานะการเป็น เอฟ ซี ครูแม่เหมียวขอให้กำลังใจสุขุสุขคนนะคะแล้วก็พ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะใกล้สิเข้าในตัวเมืองแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ